ขอบคุณมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับทุกท่านครับรายการของเราวันนี้ในช่วงทอล์กโชว์ของเรามีความภูมิใจอย่างยิ่งที่จะเสนอ นางเอกสาวจาก Bollywood ครับพอพูดถึง Bollywood ขึ้นมาจริงๆ Bollywood นี่ก็คือ เหมือนกับฮอลลีวูดในสหรัฐอเมริกา แต่ Bollywood อยู่ในอินเดีย Bollywood นี่เป็น ทีมผมเรียกว่าอะไรเป็นเมืองสร้างหนัง เป็นคนที่สร้างหนังมากที่สุดในโลก และเป็นอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเอเชีย คนที่จะไปเล่นหนังใน Bollywood ได้นั้นเนี่ยสำหรับคนอินเดียเองแล้วเหมือนความฝันเลยครับ มันเป็นความฝันจริงๆ มันไม่ใช่ความจริงเลย มันยากมากที่จะเข้าไปสู่ Bollywood แต่มีคนไทยของเราคนหนึ่งได้เข้าไปที่นั่นและอยู่ที่นั่น แต่คนไทยที่ว่าคนนี้เนี่ยดังอยู่แล้วในเมืองไทย ดังในฐานะนางเอกลิเก แอน มิตรชัย พูดถึงแอน มิตรชัยท่านละลิเกแล้วก็ใครๆต้องรู้จักเธออย่างแน่นอน แต่วันหนึ่งเธอได้พลิกผันชีวิตครับไปเล่นหนังที่ Bollywood เป็นนางเอกด้วยนะครับโด่งดังด้วย ไม่เชื่อดูตัวอย่าง
What do you expect from me?
I have never expected anything from you.
I don't love you at all.
पर तुमने हमेशा ये चाहा है कि मैं अपनी जिंदगी तुम्हारे तरीके से जीऊं।
คนดูในห้องส่งยังชอบเลย ผมดูเองยังปลื้มเลย แล้ววันนี้เธอกลับมาเมืองไทยมีโอกาสเพียงวันเดียวเท่านั้น หลังจากอัดรายการของเราเสร็จตรงนี้ พออัดเสร็จปุ๊บต้องขึ้นเครื่องบินต่อไปทำทอล์กโชว์ที่ อินเดีย ไม่ได้พูดเล่นนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาของเธอตอนนี้เป็นเงินเป็นทองสุดๆ แต่วันนี้เธอให้เกียรติกับรายการของเราครับ ท่านผู้ชมครับ มาพบกับเธอเลยดีกว่าครับ แอน มิตรชัยครับ แอนเชิญนั่งครับ แอนดีใจมากเลยรู้ไหมลูกที่มาที่นี่ เป็นคนไทยคนหนึ่งก็ได้ แล้วไปเล่นหนังอินเดีย
ค่ะ
เป็นนางเอกหนังอินเดีย แต่ผมไม่ได้ภูมิใจตรงนั้น ผมภูมิใจในตัวคุณ
ขอบคุณค่ะ
ผมภูมิใจในประวัติคุณในความเป็นมาของคุณในตระกูลของคุณ
โอ้โห <laughs> คุณแม่ต้องดีใจไปด้วยเลยนะคะเนี่ย
คุณแม่ต้องดีใจแน่ เพราะว่าคุณแม่คุณพ่อเลี้ยงลูกมาดีมากๆเนี่ยดารา Bollywood กับดาราไทยนี่โทษนะฮะต่างกันอย่างฟ้ากับเหวเลยนะ ต่างกันใช่ไหม
มากค่ะ
ที่โน่นดาราเขาคือใคร
เทพเจ้า
จริงๆครับ ดาราของอินเดียเขาไม่ได้มาเดินถนนอย่างเรานี่นะ
ไม่ให้เลยค่ะ
ไม่ให้เลยถ่ายทำจนเสร็จหนังออกมาเสร็จหนังชื่อเรื่อง
Actually
Ick Actually คุณในเรื่อง
ค่ะ
ได้ร้องเพลงไหม
ร้องค่ะเป็นคนเดียวที่ร้องเพลง
โอ้โหเท่มาก จริงว่าโอ้โหแต่ที่คุณไปร้องเขาชอบคุณร้องให้เราฟังสักนิดหนึ่งตรงนี้ได้ไหมเพราะคนก็ต้องอยากฟังอยากฟังไหมครับ ไหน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 ร้องเลยว่าฮินดี้ร้องยังไงอ่ะ
लकीरों में जो पढ़ा है सुनी दास्तां है, दिल नची वो ही मिलता है, तारों ने जो नाम लिखा है, रूबरू वो हुआ आंखों से जब छुआ, यूं लगा मिल गया हो खुदा।
โอ้โห คือไม่ใช่ว่ารักอินเดียแล้วลืมลิเกนะครับพอมาถึงก็โดดขึ้นเวทีลิเก
มีตอนนั้นที่กลับมาตอนแรกๆแล้วไปแสดงอยู่คือ6วันนั้นที่กลับมา6วัน
อ่า
ก็คือ6วันนี้มีเวลาแค่นี้แล้วก็ต้องกลับไป ก็คือเล่นซะ5วัน
ไปอยู่โมงลงโมกหินซะ5 วันเลยชอบ
<laughs> คือมันไม่ไหวแล้วค่ะมันคิดถึงมาก
มันโอ้โหดูเลยไม่น่าเชื่อและที่ชอบมากๆเลยผมถามว่าแล้วพอเราไปนานๆเนี่ยเวลาไปนานๆแล้วกลับมาขึ้นเวทีอีกทีไม่ลืมเหรอนี่คำตอบเธอนะผมจะไม่พูดนะให้เธอตอบเองคำตอบนี้เท่มากๆท่านผู้ชมถามว่าขึ้นไปบนเวทีไม่ลืมเหรอไปตั้งนานขนาดนั้นตอบว่า
ทุกอย่างมันอยู่ในปอดแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ มันไม่มีวันลืมเพราะว่าทุกอย่าง
มันอยู่ในม้ามในไตในปอดในเลือดทุกอย่าง
มันสบายมาก งั้นไม่ฟังลิเกหน่อยเหรอโอ้โห มาทั้งทีนี่ไม่ได้ฟังลิเกของแอนนี่ถือว่ารายการนี้ผิดเลยนะถือว่าผิดนะ สักนิดหนึ่งค่ะ
วันนี้แอนไป Bollywood ก็เพื่อพิสูจน์ศักดิ์ศรี ไทยทำอะไรก็ดี ไม่เป็นรองศักดิ์ศรีต่างแดน แอนเป็นไทยรักหลักแหล่ง music แอนแต่งตัวลิเก แอนไม่เคยลืมพื้นเพ เลือดลิเกห่วงแหน ขอฝากชื่อแอนฝากฟัง ไว้นั่งริมฝั่งใจแฟน
โอ้โห ผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์จริงๆนะยิ่งบนเวทีของเธอที่ที่เธออยู่เธอมีเสน่ห์อย่างยิ่งครับสุขมากที่ได้ไปอยู่ที่อินเดีย
มีความสุขค่ะ
มีความสุขที่ได้กลับมาเมืองไทย
ค่ะมากกว่า
มีความสุขที่ทำให้แฟนๆของคุณได้พบกับคุณในวันนี้
ค่ะ
เราจะมีความสุขมากๆเลยถ้าคุณอยากจะกล่าวอะไรกับแฟนๆของคุณทางนี้
ค่ะคือแอนไปทำงานที่อินเดียนะคะแอนก็พกกำลังใจจากคนไทยไปแล้วก็แอนอยากจะบอกว่าแอนจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้แอนต้องการกำลังใจจากแฟนๆทุกๆคนนะคะที่ support แอนในเรื่องของทุกๆผลงานของแอนที่แอนได้ทำไปแล้วยังไงก็เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ
อันนี้คงจะต้องได้เห็นเธอร้องเพลงแล้วก็เต้นในรายการของเรา เมื่อทำอะไรมิวสิกวิดีโอเสร็จใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อพร้อม
ใช่ค่ะ
กลับมาสัญญาเลยนะ
สัญญาค่ะ
รายการแรกเลยนะ
แน่นอนค่ะ
แต่วันนี้ก็ดีใจอย่างยิ่งที่เธอมาร่วมรายการกับเราแล้วก็ดีใจที่แฟนๆของเธอได้เห็นเธอ แอน มิตรชัยครับ
เธอคือนักร้องลูกทุ่งนางเอกลิเกร้อยล้านที่โกอินเตอร์ใกล้ถึงอินเดียกว่า 2 ปีแล้วทำหน้าที่นักร้องนักแสดงที่เผยแพร่วัฒนธรรมไทยบทพิสูจน์ให้เธอฝ่าฟันฝึกฝนเรียนรู้กับภาษาวัฒนธรรมรวมถึงทักษะการแสดงการเต้นอย่างหนักจนได้ก้าวเข้าสู่เป็นนักแสดง Bollywood อย่างเต็มตัว ล่าสุดกลับมาเรียกเสียงฮือฮาร้อนฉ่าทั้งวงการ Bollywood อีกครั้งกับ MV เพลง Lucky Tonight เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง It Actually ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่เธอร่วมแสดงประกบคู่กับพระเอกของวงการอย่างราจีฟคันดีวัลและราโยเอสบากริตาพบกับแอน มิตรชัยใน
ท่านผู้ชมฮะถ้าสมมติจะพูดถึง Bollywood นี่ Bollywood นี่มันจะใหญ่
ใหญ่มากนะเป็นตลาดหนังที่ใหญ่มากนะครับ
แท้จริงนะ ใหญ่กว่าฮอลลีวูดซะอีก ใหญ่กว่าฮอลลีวูดซะอีก
ครับ
ท่านผู้ชมครับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในคณะลิเกตั้งแต่5 ขวบ
อืม
เดินสายเล่นลิเกมานานถึง25 ปี
ครับ
ในสุดมาเป็นนักร้องลูกทุ่งออกอัลบั้มหลายต่อหลายอัลบั้มจนมีข่าวว่านางเนี่ยโกอินเตอร์
อืม ครับ
ได้ไปเล่นหนังไกลถึง Bollywood วันนี้นะครับขอต้อนรับคุณแอนจริยามิตรชัยสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้คนเราที่สิ่งหนึ่งมันคืออะไรรู้ไหม
อะไรครับ
ราศี
เขาดูมีราศีนะ
มันมีราศีจับคนเรามีราศีจับกล้องลองซูมหนังใกล้ๆหน่อย
อืม
ขอบคุณค่ะ
คนเรามันมีราศี
อืม
ทุกวันนี้ราศีก็จับขึ้น
เอาอย่างนี้ดีกว่าถามว่าระยะเวลา2
นะฮะ
ปีที่ผ่านมาที่เรามีข่าวว่าเราไปโกอินเตอร์ไปดังไกลถึงของ Bollywood เนี่ยหายไปไหนมาแล้วตอนนี้ ทำอะไรอยู่
ก็คือตอนช่วงแรกๆที่ไปเนี่ยแอนจะมีในเรื่องของการเรียนภาษาด้วย
ครับ ครับ
ก็คือค่อนข้างจะต้องเก็บตัวนานเหมือนกันเพราะว่าจะต้องมีเรียนในเรื่องของdialogue acting แล้วก็ร้องเพลงซึ่งร้องเพลงก็จะเป็นเรื่องที่ยากมาก
ผู้ชมต้องคิดถึงว่าประเทศอินเดียเขาไม่ได้ใช้ภาษาเดียวเขามี
ใช
เขามีห่ลายเขามีหลาย dialect
หลายต่อหลายภาษาในประเทศ
ใช่ก็จะ
เขามีหลาย
ถูกต้อง
มีฮินดี มีอูรดู ซึ่งตอนแรกพอแอนเจอสคริปต์แอนก็งงว่าอย่างคำว่าขอบคุณเขาอะจะพูดเป็นธาเนวาดหรือว่าชุกริยาก็ได้
จุดเริ่มต้นที่อยู่ที่ไป Bollywood เนี่ยจุดเริ่มต้นมันมาจาก
เออ
จุดเริ่มต้นคือว่า
เรื่องนี้ได้ยังไง
แอนได้ไปเรียนร้องเพลงฮินดีเพื่อที่จะเอามาใช้ในโชว์แต่พอดีครูที่สอนแอน
ครับ ครับ
ร้องเพลงฮินดีเนี่ยเป็นคนที่ประพันธ์เพลงอยู่ที่
ครับ
Bollywood
อ๋อเหรอ
คือเขาแต่งเพลงให้กับหนังแนวคลาสสิกมาเยอะ
อ๋อ ครับอืม
เคยคิดไหมว่าจะมาไกลถึงขนาดนี้
อืม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
อืม
พอเริ่มแรกก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเล่นหนังหรือว่าอะไรเลยเราต้องตั้งใจที่จะไปทำเพลง
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณมดดำผม
ช่วงหน้าคุณต้องถามนี่
ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องหนังกันดีกว่าว่าหนังเรื่องนี้ที่เขาไปถ่ายกันมาเนี่ย
เขาบอกว่าคุณเล่นหนังเรื่องนึงได้กี่สิบ20 ล้าน
อ๋อค่าตัวเขาไม่ธรรมดานะครับ
ประมาณ10-20 ล้านจริงหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้าก็บอก910ฮะ
หนังฉายแล้วค่ะ
หนังฉายแล้ว
ฉายแล้วฉายแล้วนะฮะ
หนังนางฉายแล้วนี่ไงนี่
อ่า
ได้
นี่แล้วรู้ข่าวว่าในหนังนี้ได้ร้องเพลงคู่กับนักร้องดังของ Bollywood ด้วย
ใช่ค่ะก็คือเพลง Lucky Tonight ที่เป็นเพลงโปรโมทของหนังก็คือแอนได้ร้องกับคุณสนามปุริ
ครับ อ่า
ซึ่งเป็น featuring กันแล้วก็
อืม
คุณสนามปุริก็จะเป็นคนที่เป็น
เขาดังไหม
ครับ
ซีเลบของ Bollywood ดังมาก
เขามาจีบคุณบ้างไหม
ดังมาก
โอ้เราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นค่ะก็คือ
จริงปะขอถามคำถามอันนี้ข้างแคลงใจส่วนตัวเขาบอกว่าอินเดียเนี่ยดารานี่เหมือนสมมติเทพเลยเขาจะทรีตคุณเหมือนสมมติเทพเลยจริงไหม
อืม
ใช่ค่ะคนเสิร์ฟน้ำเนี่ยจะ
เวลา
อืม
มองหน้าไม่ได้นะคะ
อ๋อคือเขาห้ามมองหน้าคุณ
คือมองหน้าไม่ได้มาถึงเอาน้ำวางแล้วก็ต้องรีบลงไป
ตอนนั้นดารา
อ๋อแล้วเราปรับตัวยังไงเดี๋ยวก่อนผมอยากรู้อันนี้จริงๆนะเราเป็นนักแสดงในเมืองไทยเรารู้เราก็คุยกันปกติกับทุกคนในกอง
ก็ใช่
แอนก็ friendly กับทุกคนค่ะพยายามที่จะคุยกับเขาเพราะว่า
แต่คุณไปอยู่ที่นู่น
เขาน่ารักอะค่ะ
อ๋อ
น่าสงสารอะไรเงี้ยเราก็คุยกับ
ครับ
อ๋อเวลาเสิร์ฟน้ำมองหน้าก็ไม่ได้
เขาแต่ ไม่เขาจะรู้ตัวเลยว่าเขาก็จะไม่ขึ้นด้วยพอเปิดมาเปิดรถที่เราแต่งตัวค่ะเขาก็จะยื่นให้กับคนที่อยู่กับแอนเขาก็จะไม่ขึ้นมาแล้วก็บอ
อืม อืม
สู้ช่างผมไทยไม่ได้นะฮะวันนั้นดาราอินเดียมาดังมาก
กว่า เรา
เออ
มาถ่ายโฆษณาหลายสิบล้าน
อืม
ช่างผมไทยหมั่นไส้เอาไดเคาะหัวป๊อกกลับเลยไม่ถ่ายเลย
อ๋อเขาถือนะ
ก็อู้ตายก็คุกเข่ามาที่เขาขนาดนั้น
อ๋อเขาถือนะ
จริงๆดาราอินเดียนี่เหมือนนักแสดงที่ลิเกบ้านเราเลยนะเขาจะถือมากเพราะเขาจะถือว่าพระเจ้าสถิตอยู่ที่
เลยจริงๆ อ๋อหรืออ๋อ
อ๋อคือเหมือนเขามีวิชาอะไรเงี้ยเหรอครับเหมือนมีพระเจ้าสถิตอยู่กับตัว
ใช่เขาจะนับถือพระเจ้าแล้วเขาจะมีความรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่ที่ศีรษะ
อ๋อ
จะมาแบบเล่นหัวคอหัวเขาไม่ได้
ก็ใช่ไงเอาไดไปเคาะหัวนางกลับเลยไง
อ๋อ ไม่ได้เลยไง
ไม่ถ่ายเลยโฆษณาอู้
เพราะว่าพวกนี้เขาเรียนเต้นเขามีครูไงคะเขา
อืม
อ๋อเหรอ
ก็จะคิดแบบนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สมควร
ไม่ได้รับแค่เรื่องของการดูแลที่ดี
อืม
ค่าตัวก็ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมได้ข่าวว่าได้ถึง8หลักเลยจริงหรือเปล่าฮะหลัก10 ล้านเลยเหรอครับ
ก็ ประมาณนั้นค่ะ
จริงเหรอต่อเรื่องอะเหรอถ่ายกี่
ประมาณ
ใช่ค่ะ
เดือนหนู
ก็ไม่ประมาณอยู่ที่ 3-4 เดือน
3-4 เดือนได้ไป10
4เดือน
ล้าน
อ๋อก็คุ้มนะ
คุ้มสิต้องแบ่ง
แต่ว่าเรียนมาแบบว่า
ยัง
นั่งจนหัวฟู
แต่เหนื่อย
ไง
จากนางเอกลิเก ที่ลุคแสนหวานเลยเป็นเจ้าหญิง
นางมาเป็นเซ็กซี่
แล้วอยู่ดีๆคุณมาเปลี่ยนลุคเป็นเซ็กซี่เพราะอะไร
แอนว่าอาจจะด้วยเป็นจากงานด้วยมั้งคะพอเราก้าวไปสู่ตลาดอินเตอร์แล้วด้วยงานที่เราจะต้องไปเจออย่างเพลง
อืม
Lucky Tonight ก็จะเป็นแนว international ซึ่ง
ครับ
character ใน MV เราก็อาจจะต้องใส่แบบ บิกินี่หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้ดูเซ็กซี่ด้วยหรือเปล่า
อืม นั่นสิอันนี้ผมอยากจะถาม อย่างสมมติเราเป็นนักแสดงคนไทยเราเป็นดาราลิเก อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้อันดับต้นๆในเมืองไทยเลยแล้วอยู่ดีๆคุณไปเปลี่ยนลุคเป็นเซ็กซี่เนี่ยคุณต้องใส่ชุดเซ็กซี่แบบว่าน้อยชิ้นเนี่ยคนทางบ้านว่ายังไงแฟนๆคลับที่อยู่ในประเทศไทยเขามีการแบบว่าคอมเมนต์อะไรบ้างไหม
จริงๆแฟนคลับไม่ เพราะว่าถ้าเป็นแฟนคลับที่ตามดูแอนจริงๆเนี่ย
อืม
ครับ
เขาจะรู้ดีว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่แอนไม่ได้คือเวลาเราไปทำการแสดงต่างจังหวัดเราไม่ได้ออกสื่อเพราะฉะนั้นคนประชาชนทางบ้านก็อาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแอนมีการโชว์เพลงสากล
อืม อืม ครับ อืม
หยิบยกเพลงของ Beyonce Tina Turner หรืออะไรอย่างเงี้ยมา
อ๋
อ๋อร้องอยู่แล้ว
ร้อง ซึ่ง
อ
นางร้องอยู่แล้ว
เราก็จะแต่งแนวเซ็กซี่บ้างอยู่แล้วซึ่งอันนี้แอนมองว่าเขาอาจจะไม่รู้สึกแปลกแต่ถ้าคนทางบ้านที่อาจจะไม่เคยเห็นก็
อ๋ออ๋อครับ
อืม
อืม
อาจจะรู้สึกว่าแอนมิตรชัยเปลี่ยนไปเยอะเนาะ
คุณ แล้วมีคนมาจีบไหม
มี
ต้องมีคน
มีเป็น
ก็
มาจีบ
ฝรั่งเนาะ
นี่ก็ตอบตรงนะไม่ได้โกหก
หนูมีแบบ
อย่างนี้ให้คุณแอนฝากผลงานแล้วกันกับคุณผู้ชมทางบ้านว่าตอนนี้สามารถติดตามหนังหรือว่าผลงานคุณแอนได้ทางไหนบ้างครับ
ได้ค่ะ ตอนนี้แอนก็ขอฝากผลงานเพลง Lucky Tonight นะคะ
ครับ
ที่จะมีเวอร์ชันเป็น English Full Version ของแอน มิตรชัยซึ่งก็เดี๋ยวจะปล่อยให้แฟนๆชาวไทยได้ฟังกันแล้วนะคะ
ครับ
นี่แหละฮะอีกหนึ่งคนนะที่แบบไปถึงฝันจริงๆบอลิวู
โกอินเตอร์นะ
ดนี่ขอบอกว่ามันก็ใหญ่พอๆกับฮอลลีวูดนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่
ดีไม่ดีจะใหญ่กว่าฮอลลีวูดด้วยซ้ำไปเพราะประชากรของอินเดียเขาเยอะจริงๆ
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับขอแสดงความยินดีกับคุณแอน มิตรชัยและขอบคุณจริงๆ
ครับ
ที่วันนี้มาร่วมเปิดใจกับเราทั้งหมด
ยินดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขนลุกไหมฮะมารายการนี้
ขอบคุณค่ะ หนาว
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขนลุกพวกคุณนั่นแหละ
เอาละครับ
เอาละฮะวันนี้นะครับเราจะพูดคุยนะฮะกับคุณแอน มิตรชัยนะฮะตอนนี้โกอินเตอร์ดังใหญ่แล้ว
ใช่ อืม
แล้วก็ดังสุดๆฉุดไม่อยู่ด้วยนะฮะไง
ใช่ค่ะสวยมากนี่พูดตรงๆเลยว่านั่งนี่เนี่ยเป็นแขกไปแล้วนะตอนเนี้ย
เป็นอินเดียไปเลย
เป็นอินเดียเป็นอินเดีย
อ๋อหน้าเขาเป็นแบบ ใช่เลยอ่ะเจอแอนในกรุงเทพไม่เจอในเมืองไทยเลยเพลงก็ไม่มีให้เราได้ดู
ไม่เจอแล้วว่าแสดงก็ไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
อืมอืม
ก็ตอนนี้ก็จะมีหนังที่ฉายแล้วที่ประเทศอินเดียนะคะ เรื่องภาพยนตร์เรื่อง Eek Actually เพิ่งเข้าไปเมื่อวันที่ 25 ตุลาแต่ก่อนหน้านี้มีฉายที่เทศกาลหนังที่เบอร์ลินแล้ว
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็กำลังลุ้นให้มาไทย เพราะว่า
โอ้ได้ดู
ก็มีแบบว่าหลายๆคนถาม ว่าจะมาไทยไหมอะไรเงี้ยก็คงต้องรอให้ออกจากที่อินเดียก่อน
ครับ อืม ครับนี่จากวงการในเมืองไทยไปนานแค่ไหนแล้วฮะ
อ๋อ ใช่
ก็จริงๆจริงๆนะตลอดเวลาที่แอนอยู่แอนก็มีเดินสายแสดงลิเก
ครับ
กับพี่เอตลอดนะก็ไป
ค่ะ
ชัยยามิตรชัย
ใช่คือเดินสาย
อืม
อ่า
กันตลอด แต่ว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย2 ปีเต็มๆปีแรกแอนก็จะเริ่มเข้าไปทำงานที่นู่นแล้ว ก็คือเริ่มจากการ
อืม
ร้องเพลงอัดเพลงก่อนอัด
อืม
อืม
เพลงแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีกลับมาบ้างยังก็แสดงลิเกอยู่แต่พอปีที่แล้วเนี่ยคือหยุดเลย
อืม
อืม
เพราะว่าเราก็ต้องทุ่มเทกับทางนู้นเพราะว่าหนังจะเปิดกล้องแล้วก็จะมีในเรื่องของการเรียน
อืม อืม
acting เรียนภาษา แล้วก็มีเข้าห้องอัดร้องเพลงคืองานแอนมันจะเป็นสองอย่างไงคะ
อืม
ค่ะ
อัดเพลงก็คือจะอีกค่ายหนึ่งเล่นหนังก็คือจะอีกค่ายหนึ่ง
อืม
อื
อืม
มันก็จะมีงานที่แบบหลายอย่างด้วยอะไรเงี้ย
ม
เออ
อ่า
ให้รู้จักผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เขาก็เลยมีโอกาสเข้ามาฟังเพลงที่แอนร้องเป็นภาษาฮินดีนะตอนแรกเขาก็ไม่สนใจเพราะเขาคิดว่าแอนเป็นคนอินเดีย
ครับ
อ๋อ
ไปไปมา เอ็ดดี้ก็เลยแนะนำบอกว่าเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เป็นคนไทย
อ่า
เขาก็เลยแบบทีนี้ทุกคนก็คือแบบว่า
หันมามอง
หันมาหมดเลยว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นลูกครึ่งอินเดียเปล่าอะไรเงี้ยถึงได้พูดภาษาร้องภาษา
อ้าว
เพราะเขาสงสัยว่าคุณร้องเพลงอินเดียได้ยังไง
ฮินดี เพราะว่าคนอินเดียเองยังร้องเพลงอินเดียยากเลยเพราะภาษา
อ่า
อืม
ฮินดีเนี่ยยาก
ยาก
อ่า
บางทีก็ปนกันมั่วเลยอุรดูฮินดีอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอด้วยแอนที่แบบคือแอนอาจจะมีพื้นฐานที่เคยซ้อมมาบ้างใช้มาบ้างในโชว์หรืออะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
ก็เลยเขาก็เลยจากจุดนั้นเขาก็เลยสนใจ
อืม
นะตอนแรกจะเริ่มจากให้ร้องเพลงภาพยนตร์ก่อนประกอบ
อืม
อ่า
อืมโอ้ยไฮโซอะเราไม่
ภาพยนตร์
เออ
ไปไปมามาไม่ประกอบภาพยนตร์แล้ว
เอาแบบ ค่ะ
ได้เห็นโปรไฟล์ว่าเราเป็นอะไร มีการแสดง live show มีอะไรอะไรก็เลยเอามาแสืดงหนังเลย
อ ม
เอามาแสดงหนังเลย โอ้โห
คือเขาเห็นแล้วว่าคนนี้มีความสามารถแน่นอน
แต่ยังไม่ได้ตกลงแบบตอนนั้นนะคือแอนกลับมาถึงบ้านก็ยังแบบว่าประมาณสักเดือนหรือ2
อืม
เดือนนะคะเขาก็
ค่ะ
อ่า
ติดต่อมาว่าจะทำหนัง
อืม
เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมเป็น
อ๋อ
คือ
เรื่องเกี่ยวกับอะไร
character ในหนังเนี่ยแอนเป็นนักร้องด้วยเป็น rock star
อ๋อ
ว้าว
คือจะมีกีตาร์ตัวหนึ่งแล้วก็คือแบบว่าอยากไปไหนก็ไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือหนังเรื่องนี้จะเป็นโรแมนติกดราม่ามัน
ฮะ
เออ
แฝงความรักแง่มุมของแต่ละคนของแต่ละตัวแสดงเนี่ยอยู่ในนั้น
ค่ะ
นะฮะแล้ว
แล้วอันนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือทำอะไรเอ่ยเออ
เมื่อกี้นี้ขอดูอีกทีขอดูอีกทีขอดูอีกที
อันนี้ Lucky Tonight เป็น movie song
อันนี้เหรอฮะ
ใช่เขาเรียก
ก็คือเป็นละครเพลง
เป็น item song item song คือแอนจะอธิบายว่า Bollywood เนี่ยเวลาจะหนังจะออกเนี่ยเขาจะมีเพลงโปรโมทหนัง
อ๋อคือเหมือน
ค่ะ
เพลงโปรโมทหนังแต่ว่าเพลงเนี่ยไม่ได้อยู่ในหนัง
music บรรเลง อ๋อ
อ๋อ
ทำขึ้นมาเพื่อโปรโมทหนัง
โดยเฉพาะ
อ๋อ
ใช่แล้วคือเพลงเนี่ย จะเป็นอะไรที่จะโปรโมทก่อน2-3 เดือนเลยแล้วคนก็จะติด
อืม
อืม
เพลง
อืม
ติดเพลงแล้วทีนี้คนก็จะไปดูหนัง
ไปดูหนังอ๋อ
มันเป็นการตลาด
มี
อ๋อ
ของเขาเลยใช่
วิธีเนาะอืมอืม
เออ
คือด้วยแอนไปอยู่อินเดียมาสักพักแอนจึงรู้อย่างเช่นคราวที่แล้วที่แอนกลับไปอ่ะแอนเห็นป้ายโฆษณาหนังของตัวเองอ่ะติดคือเต็มมุมไบเลยแอนแบบว่า
ค่ะ
โอ้ยมันแบบว่าคือเรารู้ว่าด้วยปกติแล้วเนี่ยหนังฟอร์มที่จะเอาป้ายขึ้นไปติดบนมุมไบได้เนี่ยเขาจะจองกันแบบว่าคือถ้าหนังฟอร์มเล็กก็จะไม่สามารถลงได้เลยเพราะธีมหนังใหญ่นี่คือจะมาแบบ
อืม
ทุกซอกทุกมุมก็คือ
อ่า
อืม
จะมีแต่หนังแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไปแล้วเรามีความรู้สึกว่า
ค่ะ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
นี่คุณเล่น
อืม
สำหรับ
มีกี่เรื่องแล้วฮะเนี่ย
อันนี้เรื่องแรกค่ะ
เรื่องแรกก็โอ้โหเป็นหนังใหญ่ติดแบบในมุมไบอย่างนี้เลย
ก็อาจจะด้วยเป็นเพราะว่า คุณราจีฟด้วยมั้งคะ
ราจีฟนี่คือพระเอก
ใช่
เขาชื่ออะไรราจีฟ
ราจีฟคันเดว่าค่ะ
ราจีฟคันเดวา
เพราะว่าคนนี้ต้อง book คิว5 ปีล่วงหน้า
ฮะ5 ปีล่วงหน้า
พระเอกที่นู่นนี่คือ5-6 ปีทุกคนคิวแน่นหมด
รา
และอย่างที่พูดคือบอลิวูดใหญ่มากจริงๆพี่
ใหญ่มากใช่ไหม
แล้วเราปลื้มใจแทนเพราะว่าเราเห็นเขามาตั้งแต่ตอนเด็กๆกระตุ้งกระติ้งกันไปมานี่ตอนนี้แบบว่าไปไกลมากเลยอะแล้วที่อยู่ข้างหน้าที่วางอยู่ตรงนี้เป็นอัลบั้มของเขานะนอกจากหนังเขามีเพลงเป็นของตัวเอง
ฮะ ใช่ เนี่ยเนาะ คือออกที่นู่นเลยเหรอ
อันนี้ยังไม่ใช่เป็นอัลบั้มที่ขายแต่ว่า
ค่ะ
ฮะ
อันนี้เนี่ยเราจะเอามาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะเพราะว่าเพลง
อืม
Lucky Tonight เนี่ยติดชาร์ตที่บอลิวูด
ค่ะ
ก็แอนก็ทางแล้วคนคือแฟนๆทางนี้ก็จะถามในเรื่องของหนังว่า
ฮะ
ค่ะ
จะเข้าไหมหรือว่าอะไรเงี้ยทางนู้นก็เลยฝากอัปเดตมาเป็นเสียงเพลงก่อนตอนนี้
อ่าฮะ
อ๋อ
ให้ได้
อ๋อ
ฟังเพลงกันก่อน
เป็นคุณร้องเลย
ใช่ค่ะ
อยากฟังอ่ะขอฟังนิดนึงได้ไหม
เดี๋ยวช่วงหน้าได้ไหม
อ๋อช่วงหน้าช่วงหน้าโอเค
เดี๋ยวช่วงหน้า
โอเคโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ